สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระเช่นเคยครับ วันนี้ครับ nana สาระก็ยังคงมีสิ่งดีๆ มาแนะนำกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือการสร้างวิดีโอที่เป็น เอ ไอ นะครับ ตัวนี้เราก็ยังคงอยู่ในส่วนของตัว Kling เอ ไอ นะ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าเราจะเอาภาพมาครับ แต่ละภาพเนี่ย เอามาใส่ในตัว เอ ไอ ของพวกเราครับ จากนั้นเราก็ทำการนะครับกำหนดค่าให้มันนะครับทำตามที่เราต้องการได้ อย่างเช่น ตัวละครที่ผมนำมาใส่วันนี้ครับ ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นตัวผู้หญิงเนาะสังเกตดูฝั่งด้านนี้นะครับอ่ะเป็นรูปผู้หญิงอ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รูปที่สองครับผมก็ใส่ลงไปก็คือเป็นรูปอ่าแคทวอล์กนะครับก็คือไว้สำหรับการเดินแบบนะ จากนั้นผมก็สั่งนะครับ คำสั่งก็ประมาณนี้นะครับ โดยให้ผู้หญิงเนี่ยเดินในแคทวอล์กตัวนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของผลงานกันนะครับ ผมก็จะกด play ให้ดู อ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผู้หญิงนะครับ คนนี้ก็จะเดินนะครับในแคทวอล์กตัวนี้ให้กับพวกเรานะครับ อ่าเขาก็จะเดินไปเดินมาแล้วก็หมุนตัวกลับมาด้วยครับ เป็นลักษณะแบบนั้นไป เพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ อันดับแรกครับ เราก็จะเปิดมาในส่วนของตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Kling เอ ไอ นะครับ ใครที่ใช้ไม่เป็นนะครับ หรือว่าเพิ่งใช้ครั้งแรกก็สามารถ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับ ที่ผมเคยทำไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของ Kling เอ ไอ เสร็จเรียบร้อย เราก็เข้ามาในส่วนของ Effect ตัวนี้ครับคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับก็มาในส่วนของตรงนี้ครับ Element นะครับตัวนี้ อ่าเราก็กดยอมรับซะนะครับ ตัวนี้ ตัวในการกำหนดรูปภาพครับ เราสามารถใส่รูปภาพไปได้ทั้งสิ้น สี่ รูปภาพนะครับ แล้วเราก็เขียนคำสั่งลงไป วันนี้รูปภาพที่ผมเตรียมไว้ครับ ผมเตรียมไว้ที่เครื่องของผมตัวนี้เลยนะครับ นี่มีรูปภาพที่เป็นตัวน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ตัวนี้สร้างจาก เอ ไอ นะครับ ไม่ได้เอามาจากที่เป็นตัวบุคคลจริงๆนะครับ ก็มีชุดแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะให้เดินในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมเตรียมไว้สามรูปภาพนะครับ เราจะมาดูกันว่านะครับ เมื่อเรากำหนดพร้อมลงไป มันจะสามารถทำงานได้ตามทั้งสามรูปภาพหรือไม่ หรือถ้าเกิดว่าผมรันไปนะครับ generate ออกไปบางทีรูปภาพบางรูปภาพอาจจะไม่ได้ถูกดึงมาใส่ในวิดีโอนะครับ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมกำหนดพร้อมนะครับ หรือว่าคำสั่งเนี่ยไม่ละเอียดเพียงพอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับ ผมกดปุ่มอัปโหลดตัวนี้ครับอ่าแล้วจากนั้นเลือกหาพื้นที่เก็บ ตัวภาพนะครับ ผมเก็บไว้ที่ตรงนี้นะครับเลือกรูปน้องผู้หญิงเข้าไปก่อนนะครับ หนึ่งรูปจากนั้นนะครับรูปที่สองครับผมก็เลือกลงไปครับ นี่เอาเป็นชุดเนาะผมต้องการให้น้องผู้หญิงเนี่ยสวมใส่ชุดนี้ครับแล้วก็เดินบนแคทวอล์กครับรูปที่สามครับผมก็เลือกนะครับอัปโหลดเข้าไปเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นแคทวอล์กเข้าไปนะ อ่า เรียบร้อยนะครับจากนั้นครับผมก็จะกำหนด prompt ลงไปนะครับตัว prompt ผมก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถใช้ Google แปลภาษาได้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับผมก็จะเอามาใส่ใน prompt ตัวนี้ อ่าเขาก็จะบอกว่านะครับการ generate หนึ่งครั้งครับใช้จำนวนเครดิตไปทั้งสิ้นสามสิบห้าเครดิตนะของผมมีอยู่ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะตอนนี้ครับแรกๆเลยที่เข้ามาก็จะมีหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับจากนั้นครับผมจะลอง generate ดูนะครับกดปุ่ม generate ออกไป ก็เราก็จะต้องรอเว็บไซต์เขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่ใหญ่ๆเลยนะครับบางทีเนี่ยการ generate บางครั้งเนี่ยใช้เวลาเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็เป็นอย่างนั้นไปสังเกตดูตรงนี้ครับเขาบอกว่า generate นะครับออกมาทั้งสิ้นเนี่ยหกนาทีแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่หกนาทีนะครับอาจจะเพิ่มค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเมื่อ generate เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูตอนที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าก่อนหน้านี้ผมใส่รูปภาพมาจำนวนทั้งสิ้นสามรูปเนาะก็คือมีรูปน้องคนนี้หนึ่งรูปนะครับรูปที่สองก็คือรูปเสื้อผ้าหนึ่งรูปนะครับรูปที่สามก็เป็นรูปทางเดินนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมตั้งใจจะสร้างเป็นแคทวอล์กนะครับแต่ว่ามันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เลยใช้แบบนี้มานะครับทีนี้หลังจากที่เราใส่ prompt เสร็จเรียบร้อยครับเรา generate ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาเป็นวิดีโอลักษณะนี้นะครับทุกคนดูได้นะครับ ผมจะกดปุ่ม play ให้ดูนะครับเดี๋ยวขยาย จอใหญ่ให้ดูนะครับแล้วจากนั้นก็กดปุ่ม play ครับจะสังเกตว่าน้องผู้หญิงคนนี้ครับตอนแรกอะครับเขาใส่เสื้อสีขาวนะครับ อ่าก็อาจจะเป็นชุดนักเรียนนะครับแต่ตอนนี้เขาใส่ชุดที่เป็นชุดตัวละครที่ผมได้เอามาใส่ที่เป็นรูปที่สองและก็เดินบนทางเดินที่เป็นรูปที่สามเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือวิธีการสร้างนะครับสร้างตัวไฟล์วิดีโอโดยที่เราไม่ต้องไปถ่ายเองเนาะเรามีรูปภาพมีฉากต่างๆเอามาจับรวมกันและนำมาใส่อย่างนี้ได้นะครับรูปที่เห็นนะครับหรือว่าวิดีโอที่เห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เป็นแนวนอนเนาะใครที่อยากกำหนดให้เป็นแนวตั้งครับเราก็อาจจะต้องเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ตรงส่วนของเมนูที่ชื่อว่า setting นะจากนั้นเราก็อาจจะต้องเลือกนะครับว่าเป็นแนวตั้งแนวนอนตัวนี้ก็จะมีขนาดสิบหกต่อเก้านะครับเก้าต่อสิบหก หนึ่งต่อหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มีให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาห้าวินาทีหรือว่าสิบวินาทีถ้าเราเลือกเวลานานๆนะครับอย่างสิบวินาทีอย่างเงี้ย การ generate ออกมาก็อาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนไปปรับประยุกต์ใช้เอาเนาะ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง nana สาระกับผมด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหาเนื้อหาไปหาคอนเทนต์ดีๆ มาแนะนำกับทุกๆท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ